เออตอนนี้ค้างมากเลยนะครับผมเออ มาเรามาดูกันเลยนะครับผมมา โอเคมาครับผม อ่ะ อันนี้คือกดตีปกตินะครับ หนึ่งครั้งตุ่มมันก็จะยิงกันไปอย่างนี้อ่ะสองครั้งมันก็ยิงกันไปอย่างนี้อ่ะครั้งสุดท้ายครั้งที่สามอืมคือ มันก็จะทำเกณฑ์ยิงขวาแล้วก็ยิงซ้าย นะครับแล้วก็ยิงคู่นะครับอืมนะครับแต่คือการกดตีปกตินะครับอ่าเรามาดู skill หนึ่งกันเลยนะครับนี่ นี่ เออนี่ กดเลยตูมนะครับอ่ะอันนี้ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า skill หนึ่งของ ผลโดนัทตื่นเนี่ยเราสามารถกดได้สองแบบแบบ อ่าแบบแรกก็คือกดแบบ กดไปเลยแบบกดทีเดียวเนี้ยชึบ มามันก็จะปกตินะครับมันก็จะไม่แรงนะครับมันก็จะไม่อลังการนะครับอ่า ทำไมมันก็จะไม่ดีนะครับแล้วตัวเราก็จะไม่กระเด็นด้วยนะครับอ่าวิธีที่ดีก็คืออะไรเนี่ย อ่ะนี่ กดค้างนะครับแล้วก็ยิงนะครับ damage มันจะเยอะแต่มัน กว้างแล้วก็อลังการด้วยแถมตัวเราจะกระเด็นออกไปข้างหลังด้วย เด็กครับ ผมมาไปดู skill สองกันเลยนี่ครับ ปุ๊บ นี่ครับ skill สองก็จะประมาณนี้นะครับผมกดได้สองแบบนะครับ อ่า นี่ skill สองก็จะกดได้สองแบบนะครับ แบบแรกก็คืออยู่บนพื้นนะครับ นี่ตัวเราอยู่บนพื้นนะครับกดมันก็จะเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ ผมอ่า แบบที่สองเลยเนี่ยอันนี้ก็ยิงแค่นั้นแหละอันที่สองก็คืออยู่บนฟ้านะครับ มันก็จะเป็นการ ฟึบแบบอันนี้ไม่ใช่ต่อยนะถ้าเราอันนี้ต้องไปลองกับคลิปนะครับผมมันจะไม่ทำงานเนาะ อ่าจะ skill C กันนะก็คือ skill ที่สามนะครับเออนี่ นี่ครับอันนี้ต้องไป test กับคลิปนะครับผม อ่ะไอชิปหายแล้วทุกคน โอเคโอเคหนึ่งขอจัดการนี่ก่อนอันนี้ ผมไม่น่าจริงๆนะผมไม่น่าปล่อย skill ว่าวไปโดนเลยอ่ะเออเดี๋ยวไปรอข้างในกันเถอะครับอาทิตย์ที่อาจจะไม่กว้างก็ต้องขออภัยนะครับ ผมนี่ครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราชนโดนคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่ ก็จะเป็นการเหวี่ยงคนแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปมาหมุนไปมาหมุนไปมานะครับก็ทุบลงกับพื้นนะครับผมว่า skill สุดท้าย skill V นะครับผมอ่ะก็จะเป็นการสแปมนะกดค้างให้ดูนะครับ ค้างนะผมจะกดทำการกดค้างนะครับผม นี่กดค้างนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย มีคนมายุ่งอ่ะทุกคนเอออันหนึ่งครับ นี่ครับผมผมได้ได้ทำการ เอออันนี้ก็เออโอเค ผมก็จะทำการ ไหนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมออกออกเซิร์ฟใหม่เนอะ เฮ้ยมันเซิร์ฟนี่คนไม่ยุ่งอะไรเลยนะมา เรามาดูกันเลย นะครับมา โอเคมาอยู่ใน safe zone นะครับโอ้ย map ไปโหลดร้อย map โหลดกันแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ มาเลยนะครับ มา skill V skill V ก็จะเป็นอันนี้ อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะการเคลื่อนที่ปีนได้นะครับอยู่บนน้ำได้นะครับโอเคเราไปดู เราไปดูแบบไม่ตื่นกันไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการทำเป็นเวอร์ชั่นไม่ตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย นะครับอ่ะ skill แรกก็จะเป็นการนี่ครับบ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับนี่ ตูมนะครับอ่าเหมือนกับ ตอนตื่นนั่นแหละอ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ จับเหมือนเดิมนะ อ่า
มึงใช้ปวดตรงนั้นแล้วมึงโคตร
นี่นะโอ้ยทุบทุบทุบนะครับผม นี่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 แบบนี้นะครับผมอ่า อันนี้ก็อันนี้นะครับผมโอเค นะครับผม สำหรับคนที่ทุกคนเราตัวไปก่อนบ๊ายบายครับผมโอ้ลืมนี่ไปเลย โอเคบ๊ายบาย